รัชกาลเหลียงหยวนตี้ราชวงศ์เหลียงของตระกูลเซียว ปีคศ 553 นางหลิวจิงเหยียนภรรยาของเฉินซวี่ซึ่งเป็นขุนนางระดับกลางในราชสำนักเหลียงได้ให้กำเนิดบุตรชายนามว่าเฉินซูเป่าคงไม่มีใครรู้ว่าเฉินซูเป่าคนนี้ในอนาคตจะมีบุญวาสนาเป็นพระเจ้าแผ่นดินวงเล็บคนสุดท้ายของราชวงศ์ตระกูลเฉินเดือน 10 ปีคศ 554 ราชวงศ์เว่ยตะวันตกส่งทัพ 50,000 คนบุกโจมตีเจียงหลิงเมืองหลวงของราชวงศ์เหลียงเดือน 1 ปีคศ 555 เจียงหลิงแตกเหลียงหยวนตี้ฮ่องเต้ซามถูกสังหารทันทีจากการยึดเมืองหลวงเจียงหลิงของราชวงศ์เหลียงครั้งนี้ขุนนางข้าราชการของราชสำนักเหลียงล้วนถูกกวาดต้อนขึ้นเหนือสกุลเฉินซึ่งเป็นตระกูลขุนน้ำขุนนางของเหลียงเช่นกันจึงถูกจับตัวไปด้วยเฉินซวี่ถูกกุมตัวไปที่ฉางอานเมืองหลวงของราชวงศ์เว่ยตะวันตกส่วนนางหลิวและลูกน้อยห้อยข้างอย่างเฉินซูเป่าและเฉินซูหลิงถูกควบคุมไว้ที่เมืองหลังเฉิงปัจจุบันอยู่ในมณฑลเหอหนาน ปีคศ 557 เฉินป้าเซียนลุงของเฉินซวี่ปลดเซียวฟางจื้อเหลียงจิงตี้จากบัลลังก์ล้มราชวงศ์เหลียงสถาปนาราชวงศ์ใหม่ประวัติศาสตร์เรียกราชวงศ์เฉินตั้งตนเป็นฮ่องเต้ประวัติศาสตร์เรียกเฉินอู่ตี้ราชวงศ์เว่ยตะวันตกล่มสลายเปลี่ยนเป็นราชวงศ์เป่ยโจวหรือโจเหนือยุคนี้ท่านไม่ต้องแปลกนะครับเพราะแต่ละราชวงศ์ล้วนมีอายุสั้นๆนายพลของแต่ละราชวงศ์เมื่อสะสมอำนาจจนบารมีล้นเหลือแล้วจะถีบส่งเจ้าเหนือหัวราชวงศ์เก่าแล้วตั้งราชวงศ์ของตัวเองขึ้นมาแล้วเรื่องทำนองนี้ครับก็สายซ้ำครั้งแล้วครั้งเล่าในยุคราชวงศ์เหนือใต้เมื่อเฉินอู่ตี้ยกตนเป็นฮ่องเต้แล้วก็ได้ส่งทีมเจรจาไปเป่ยโจวเพื่อนำตัวคนสกุลเฉินซึ่งตอนนี้อัปเกรดเป็นพระราชวงศ์ญาติพี่น้องของโอรสสวรรค์ไปแล้วกลับคืนบ้านเกิดเมืองนอนเฉินอู่ตี้ครองราชย์อยู่3 ปีก็สิ้นลมหายใจขณะที่การเจรจาไม่เป็นผลเฉินซวี่และครอบครัวอดกลับบ้านเฉินเฉียนเฉินเหวินตี้พระราชวงศ์องค์เดียวที่ไม่ถูกจับเป็นเชลยขึ้นครองราชย์สืบต่อจึงได้เจรจาอีกครั้งเพื่อนำพระราชวงศ์ตกยากกลับคืนถิ่นฐานโดยยอมแลกเมืองกับตัวคนจนเฉินซวี่ได้เดินทางกลับแต่ครอบครัวของเฉินซวี่คือนางหลิวและลูกอีก2 คนยังไม่ได้รับการปล่อยตัวในครั้งนี้จึงมีการเจรจาเพิ่มเติมผลการเจรจาสดใสพระราชวงศ์เฉินที่เหลือได้กลับมาแดนใต้อีกหนเฉินซูเป่าพระเอกของเรื่องนี้ก็ได้กลับคืนบ้านเกิดเมืองนอนในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน หลังจากเฉินเหวินตี้สิ้นลมหายใจในปีค.ศ. 566 รัชทายาทเฉินป๋อจงขึ้นครองราชย์ในวัยเยาว์ เฉินเหวินตี้ก่อนตายได้มอบหมายให้หลิวซือจื้อและเฉินซวี่คอยช่วยเหลือฮ่องเต้องค์ใหม่ แต่หลิวซือจื้อคิดจะกีดกันเฉินซวี่ไม่ให้มีส่วนร่วมกับกิจการรัฐ กะว่าจะฮุบกินรวบคนเดียว โลภมากลาภหายหลิวซือจื้อเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ทางการเมืองต้องปิดชีพตัวเองในคุก เฉินซวี่เข้ากุมอำนาจเป็นผู้นำรัฐบาลทั้งหมด เดือน 11 ปีค.ศ. 568 เฉินป๋อเม่ารู้สึกเข็ดฟันกับการปกครองอย่างเผด็จการของเฉินซวี่ผู้เป็นลุง จึงปล่อยข่าวโคมลอยว่าเฉินซวี่จะถูกเขี่ยให้พ้นจากตำแหน่งผู้นำรัฐบาล เฉินซวี่เบื่อไอ้พวกเด็กเสงเครงทั้งหลายเลยทำรัฐประหารยึดอำนาจ โดยอาศัยราชโองการจากไทเฮาปลดเฉินป๋อจงลงจากตำแหน่ง โดยอ้างว่าเฉินป๋อจงไม่มีราศีเป็นผู้นำ พฤติกรรมอ่อนปวกเปียก ให้เป็นยามยังไม่มีใครอยากจ้าง แล้วนับประสาอะไรจะมาชูคอเป็นฮ่องเต้ เฉินซวี่หันซ้ายแลขวาไม่มีใครเหมาะสมเป็นฮ่องเต้ไปมากกว่าตน จึงฮุบเอาบัลลังก์ตั่งทองเสียเอง เป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ เฉินเสวียนตี้ เฉินซูเป่าในฐานะลูกชายคนโตจึงได้รับการแต่งตั้งเป็นองค์รัชทายาท เฉินซูเป่าไม่ได้เป็นรัชทายาทก็ไม่ได้สนใจเรียนรู้งานบ้านการเมืองแต่อย่างใด สิ่งที่เขาชื่นชอบเป็นชีวิตจิตใจทุกลมหายใจเข้าออกคืองานวรรณกรรม และการปาร์ตี้สนุกสุดเหวี่ยง เชื่อได้ว่าถ้าเฉินซูเป่าไม่ได้เป็นฮ่องเต้ครับ เขาน่าจะเป็นนักประพันธ์ชื่อดัง เพราะขนาดเป็นฮ่องเต้แม้จะไม่ได้ฝากฝีไม้ลายมือในการบริหารบ้านเมือง แต่ฝากฝีภูกันไว้ไม่น้อย เป็นงานวรรณกรรมระดับทองคำเลยทีเดียว ส่วนใหญ่เป็นงานเขียนอีโรติกว่าวิวสยิวกิ้ว เฉินซี่ใช้คนไม่ถูกกับงานที่มอบบ้านเมืองให้กับพ่อนักศิลปิน ซึ่งไม่เหมาะสมกับยุคสมัยที่ฆ่าฟันกันอย่างเลือดโชก เฉินซูเป่าติดเพื่อนคอวรรณกรรมเดียวกันมาก ถึงขนาดปลอมตัวเป็นคนธรรมดาออกจากวังไปนั่งนอนโง่ๆที่บ้านเพื่อน ค.ศ.
582 เฉินเฉียนตี้ล้มป่วยและสิ้นลมหายใจโบกมือบายบายจากโลกมนุษย์ เฉินซูเป่าร้องไห้โศกเศร้าไว้ทุกหน้าโลงศพผู้เป็นพ่อ เฉินซูหลิงน้องชายที่ออกจากรูเดียวกันหมายตาในบัลลังก์อยากเป็นฮ่องเต้จนตัวสั่นหน้ามืดถึงขั้นลงมือจะสังหารพี่ชายของตนในงานศพเลยทีเดียวเฉินซูเป่าถูกแทงที่คอได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งแผลแต่ดวงแข็งหลบดอกที่สองได้เลยรอดตายอย่างหวุดหวิดเฉินซูหลิงไม่ยอมรามือกลับไประดมกำลังพลร่วมมือกับเฉินป๋อกู้ลูกพี่ลูกน้องแต่ผลสุดท้ายเฉินซูหลิงเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และถูกสังหารเฉินซูเป่าทางโล่งโปร่งสะดวกขึ้นเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ของราชวงศ์เฉินและเป็นองค์สุดท้ายเฉินซูเป่าฮ่องเต้เสเพลแม้แต่อยู่ในช่วงไว้ทุกข์ก็ยังจัดงานรื่นเริงสังสรรค์ขณะที่ภาคเหนือได้เปลี่ยนเป็นราชวงศ์สุย สุยเหวินตี้เห็นว่าราชวงศ์ทางใต้กำลังมีงานขาวดำจึงยั้งมือไว้ไม่ทำศึกแต่ได้ส่งจดหมายแสดงไมตรีจิตด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนแต่เฉินซูเป่ากลับตอบกลับจดหมายอย่างหยิ่งผยองสร้างความไม่พอใจให้ราชสำนักสุยเฉินซูเป่าพอเป็นฮ่องเต้ก็มุ่งเสพสุขให้สมกับตำแหน่งสร้างตำหนักหรูหราเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจเพิ่มอีก3หลังทำจากไม้เนื้อชั้นเลิศประเสริฐสุดประดับด้วยทองหยกไข่มุกมรกตเพื่ออาศัยสมสู่กับจางกุ้ยเฟยและสนมคนโปรดเฉินซูเป่าใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเริงรื่นหื่นกามกับเหล่านางสนมในฮาเร็มกินหอยอร่อยเหาะซึ่งน่าอิจฉาเป็นอย่างยิ่งเฮียเป่าชอบงานเขียนงานกวีจึงมักจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้ดื่มเมาเป็นประจำเชื้อเชิญเหล่าขุนนางบัณฑิตปลายภูกันแจ่มมากินมาดื่มลืมวันลืมคืนเมาได้ที่ก็พากันแต่งบทกวียกย่องความงามของจางกุ้ยเฟยและนางสนมคนโปรดคนอื่นๆเฉินซูเป่าถูกใส่ร้ายว่าปึกยิ่งนักไม่รู้เรื่องรู้ราวกิจการงานของรัฐจึงมักอุ้มจางกุ้ยเฟยนั่งตักเวลาตรวจหนังสือราชการงานเมืองคนอนุมัติล้วนเป็นจางกุ้ยเฟยที่มีสติปัญญามากกว่าพระสวามีจอมหื่นนอกจากจะติดหอยแล้วครับเฉินซูเป่ายังติดน้ำเมาอีกด้วยดังนั้นเขาจึงแต่งบทกวีสรรเสริญสุราไว้ด้วยเฉินซูเป่าใช้เงินมือเติบมากมีการขึ้นภาษีแบบถ้วนหน้าจะยากดีมีจนหรือขุนนางในราชสำนักที่เคยได้รับอภิสิทธิ์ไม่ต้องจ่ายภาษี ล้วนถูกรีดภาษีเพื่อบำรุงบำเรอฮ่องเต้และเหล่านางสนมให้สมเป็นโอรสสวรรค์ นอกจากประชาชนจะเดือดร้อนกันทั่วหน้าแล้ว เหล่าขุนนางทั้งสายพลเรือนและทหารก็ต่างเดือดดาล จากการเก็บภาษีหน้าเลือดนี้ทำให้รัฐบาลเฉินมีรายได้ประจำปีเพิ่มขึ้นถึง10 เท่า นอกจากนี้ครับเฉินซูเป่ายังออกคำสั่งให้โอนทหารส่วนใหญ่ไปให้ขุนนางสายพลเรือนเป็นผู้ควบคุมดูแล นายพลทั้งหลายจึงไม่พอใจกัดฟันกันกรอดกรอด ปีคศ 588 ราชวงศ์สุยเผด็จศึกราชวงศ์เฉิน มีการสร้างเรือรบจำนวนมากและสุยเหวินตี้ได้แต่งตั้งหยางกว่างเป็นแม่ทัพ พร้อมนายพลอีกหลายคนนำกำลังพล 510,000 นายบุกโจมตีราชวงศ์เฉิน โดยแยกเป็น3ทาง เส้นทางแรกตรงไปทางทิศใต้ของแม่น้ำฉางเจียง อีก2สายครับไปทางทิศตะวันออกและทางทิศตะวันตก กองทัพสุยแต่ละทัพล้วนฮึกเหิมหมายนำทัพบุกถึงเมืองหลวงราชวงศ์เฉินให้แตกกระเจิงได้ชัยชนะเป็นทัพแรก ทางด้านเจ้าบ้านเฉินซูเป่ามุดหัวอยู่ในวังใช้เวลาวันทั้งวันไปกับการเสพสุข สมเป็นผู้มีบุญญาธิการสูงส่ง ดังที่เคยเป็นมาอย่างเช่นเคย ข่าวศัตรูกำลังรุกคืบเข้ามาเฉินซูเป่ายังไม่ได้รับรายงานความเคลื่อนไหว เวลานี้จิตใจเปี่ยมบุญสร้างเจดีย์7ชั้น แต่เจดีย์นี้คนรุ่นหลังไม่มีวาสนาได้เห็น เพราะถูกไฟไหม้ก่อนจะสร้างเสร็จเสียก่อน เมืองชายแดนเร่งรีบรายงานข่าวกองทัพสุยบุกเข้าตีแผ่นดินเฉิน ข่าวมาถึงราชสำนักเฉิน แต่พระเจ้าแผ่นดินเรื่อยลงมาถึงขุนนางในราชสำนัก กับไม่รู้ร้อนรู้หนาวหาวกันวอดวอดมีเพียงหยวนเซียนคนเดียวเท่านั้นที่เป็นแกะดำ บอกให้ส่งกองทัพไปต่อต้าน เมื่อกองทัพสุยรุกคืบเข้าสู่เมืองต่างๆของเฉินได้เพิ่มเติม สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตฉุกเฉิน แต่เฉินซูเป่าพ่อศิลปินใหญ่ยังมีอารมณ์ร่ายบทกวียาวพรืด ไม่รู้หนักรู้เบา คลึกครื้นรื่นเริงอยู่กับดนตรีและสุรา ประเทศชาติจะพังพินาศยังไม่หวาดวิตกแม้แต่น้อย เฉินซูเป่าผู้เกิดมาเพื่อเสพสุขโดยแท้บอกกับข้ารับใช้อย่างลำพองใจว่า ทหารฉียกมา3ครั้งยังไม่สามารถทำลายราชวงศ์เฉินได้แต่ปลายก้อย พ่ายแพ้ถอยกลับไปทั้ง3ครั้ง ท่านรัฐมนตรีขงฟ่านซึ่งไม่มีสายเลือดเกี่ยวข้องกับขงกุ้ยผินสนมคนโปรดของเฉินซูเป่าแต่อย่างใด แต่ขงกุ้ยผินและขงฟ่านนับถือกันเป็นพี่น้องดุจเกิดมาจากมดลูกเดียวกัน เพื่อช่วยกันแผ่ขยายอิทธิพลในราชสำนัก ขงฟ่านเป็นพวกนายว่าขี้ข้าพลอยจึงได้สอพลอว่า หุบเหวตามธรรมชาติของแม่น้ำฉางเจียงเป็นปราการชั้นดีเลิศ ทัพเหนือต่อให้มีปีกบินก็ยังยากจะข้ามฟากมาภาคใต้ได้ มีข่าวลือแพร่สะพัดว่าม้าจำนวนมากของกองทัพสุยล้มตายเกลื่อนถนน สองนายบ่าวจอมหน้าโง่เฉินซูเป่าเจ้าสำราญและขงฟ่านจอมเฉลี่ย ได้ยินข่าวก็หัวเราะกันคิกคักชนแก้วหมดจอกแต่งกลกวีอิโรติกกันต่อไป ราวแผ่นดินสงบสุขทุกหนแห่งไม่มีภัยอันตรายค.ศ. 589 กองทัพสุยวางแผนคิดกลอุบายมากมายขณะที่ทัพเฉินเจ้าบ้านชิลมาก เป็นมวยผิดคู่ จากข่าวลือม้าตายแท้จริงแล้วเป็นการขายม้าศึกเพื่อซื้อเรือรบจากแผ่นดินเฉินแล้วซ่อนเรือรบไว้ ไม่ให้ทัพเฉินล่วงรู้ว่าทัพสุยมีเรือรบ มีการปล่อยข่าวลวงว่าทัพสุยจะบุกที่กวางหลิงฝ่ายเฉินจึงเตรียมพร้อมรับศึกที่นั่น ปรากฏว่าไม่มีการยิงลูกธนูแม้แต่ดอกเดียวมาจากทัพสุย ทัพเฉินจึงเปลี่ยนแนวป้องกันและคลายความระมัดระวัง ทหารหย่อนยาน ทัพสุยส่งกำลังพลไปล่าสัตว์ตามแม่น้ำ เพื่อให้เสียงคนและม้าตามฝั่งแม่น้ำสร้างความสับสนให้ทัพเฉิน เมื่อทัพสุยบุกข้ามแม่น้ำมาได้ แม่ทัพฝ่ายเฉินยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวทัพสุยเหยียบย่างเข้าสู่ป่าและภูเขา เสียงสิงสาราสัตว์นกการ้องกึกก้องกระหึ่มเมือง เฉินซูเป่าที่ดื่มเหล้าแทนน้ำจนสมองฝ่อ จึงเพิ่งรู้สึกตื่นตระหนกตกใจว่าสถานการณ์เข้าขั้นบรรลัยแล้ว มีการระดมแม่ทัพนายกองออกไปต้านศึก ในเวลาคับขันนี้ทั้งพระและนักบวชต่างถูกเกณฑ์เข้ากองทัพเมืองหลวงเจี้ยนคังราชสำนักเฉินมีทหารถึง 100,000 คนในเมือง แต่เฉินซูเป่าช่ำชองบทกวีลามกมากกว่าการบัญชาการรบทัพจับศึก เหตุการณ์เลวร้ายดิ่งลงเหว เฉินซูเป่าได้แต่นั่งร้องไห้โหยหวนทั้งวันทั้งคืน คงพิษสุรากินสมอง กองทัพสุยถึงเมืองหลวง แม่ทัพในเมืองต้องออกรับศึกกันอย่างสะบักสะบอมมีแม่ทัพทูลเชิญให้เฉินซูเป่าหนีออกจากวัง เฉินซูเป่าเตรียมเก็บข้าวของออกเดินทาง ปรากฏว่าแม่ทัพสมองใสผู้นั้นยอมจำนนต่อทัพสุย คงเห็นว่ารับใช้ฝ่ายใดแล้ว อนาคตสดใสกว่า สถานการณ์วิกฤตเมืองใกล้แตก แม่ทัพนายกองล้วนหนีตายกระเจิดกระเจิงราวนกแตกรัง ราชสำนักเฉินล้วนว่างเปล่าขุนนางโกยอ้าว เอาตัวรอดเป็นยอดดี นาทีนี้ตัวใครตัวมัน ไม่มีใครอยากเอาชีวิตน้อยๆปกป้องฮ่องเต้เลวทรามองค์หนึ่ง ซึ่งไม่เคยทำประโยชน์อะไรต่อแผ่นดิน ฮ่องเต้เห็นทหารและพลเรือนต่างหนีจนเกลี้ยงราชสำนัก ตนเองก็วางแผนจะหนีเช่นกัน แต่ขุนนางภักดีคนหนึ่งซึ่งยังยืนหยัดจนถึงวินาทีสุดท้าย นั่นก็คือหยวนเซียนเจ้าเก่า หยวนเซียนทูลอย่างขึงขังว่า ฝ่าบาทจะหนีไปที่ใด โปรดคุมชุดมังกร อกผายไหล่ผึ่งอยู่ท้องพระโรง ปฏิบัติเช่นเหลียงอู่ตี้ที่เผชิญหน้ากับกบฏหัวจิงอย่างไม่หวาดหวั่น แต่เฉินซูเป่าไม่รับฟัง เขาไม่ยอมเป็นผีเฝ้าวังหรอก และบอกว่าฉันมีแผนของตัวเอง เฉินซูเป่านำเหล่าสนมนางบำเรอมากกว่า10คนในฮาเร็มหนีไปหลังตำหนัก และไปซ่อนตัวอยู่ในบ่อน้ำในพระราชวัง ดูสภาพแล้วเป็นที่น่าขบขันยิ่งนัก เฉินซูเป่าคิดว่ากำลังเล่นซ่อนหาอยู่หรือ ทัพสุยบุกถึงในวังปูพรมตรวจค้นทุกซอกหลืบของพระราชวัง จนเจอเฉินซูเป่าและเหล่านางสนมที่นั่งตัวสั่นงันงกในบ่อน้ำ ทหารสุยลากคนทั้งหมดขึ้นมา และจับตัวไปที่ค่ายทหารของทัพสุย ทัพสุยบังคับให้เฉินซูเป่าเขียนหนังสือด้วยลายมือตัวเอง เพื่อประกาศให้นายพลของฝ่ายเฉินที่ยังไม่ยอมแพ้ให้ยอมจำนนต่อทัพสุยแต่โดยดี แผ่นดินเฉินที่ก่อตั้งมาได้ 32 ปี มองไม่เห็นทางไปต่อแล้ว เฉินประกาศสิ้นสุดราชวงศ์สุยเหวินตี้ราชวงศ์สุยรวมแผ่นดินจีนให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง เฉินซูเป่าถูกจับกุมตัวกลับเมืองหลวงราชวงศ์สุย เฉินซูเป่าอดีตฮ่องเต้เสเพของราชวงศ์เฉิน เป็นคนที่มีบุญเป็นยิ่งนัก แม้จะเสียบ้านเสียเมืองเสียแผ่นดิน แต่กลับเป็นผู้เสียบัลลังก์ที่ตายดี ซึ่งหาได้ยากยิ่งในประวัติศาสตร์จีน เฉินซูเป่ามีอายุยืนยาวหลังจากยอมจำนนต่อราชวงศ์สุยมาอีก 16 ปี จึงเป็นภาระของสุยเหวินตี้ที่ไม่ประสงค์จะสังหารเฉินซูเป่า ต้องเลี้ยงดูนางลำยองเวอร์ชั่นผู้ชายคนนี้จนกว่าจะตาย สุยเหวินตี้ปฏิบัติต่ออดีตฮ่องเต้สิ้นแผ่นดินเป็นอย่างดี แถมยังมอบตำแหน่งขุนนางให้อีกด้วย สุยเหวินตี้กลัวว่าเฉินซูเป่าจะเหงาจึงเชิญมาร่วมงานปาร์ตี้บ่อยๆ แต่สุยเหวินตี้เกรงว่าจะทำให้เฉินซูเป่าสะเทือนใจ จึงให้งดเล่นดนตรีของภาคใต้ในงานเลี้ยง ตรงกันข้ามเฉินซูเป่าไม่ได้อีนังขังขอบการสิ้นชาติพลัดพรากแผ่นดินแม้แต่น้อย แม้จะไม่ใช่ฮ่องเต้พระเจ้าแผ่นดินอีกแล้ว แต่เฉินซูเป่าก็ยังเป็นนักดื่มคอทองแดงไม่มีเวลามานั่งโศกเศร้าเสียใจ สุยเหวินตี้เคยออกปากขอให้งดดื่มลงบ้าง แต่ภายหลังก็ปล่อยให้ดื่มตามใจ เพราะสุยเหวินตี้สงสารคิดว่าที่เฉินซูเป่าดื่มหนักนั้น เพราะให้สุราช่วยเยียวยาจิตใจ ถึงขนาดที่สุยเหวินตี้กล่าวอย่างเห็นอกเห็นใจว่า ถ้าเฉินซูเป่าไม่ทำเช่นนี้ เขาจะมีชีวิตให้ผ่านพ้นในแต่ละวันได้อย่างไร แต่เมื่อสุยเหวินตี้ครับได้เห็นพฤติกรรมนานวันเข้าจนรู้ธาตุแท้ของเฉินซูเป่าจากสงสารจึงเปลี่ยนเป็นสมน้ำหน้าแทนและประเมินเฉินซูเป่าไว้ว่าความล้มเหลวของเฉินซูเป่าเป็นเพราะการดื่มสุราเมาหัวราน้ำที่เฉินซูเป่ามีสภาพเช่นวันนี้ก็เพราะเขาใช้เวลาหมกมุ่นอยู่กับการเขียนบทกวีและดื่มเหล้าแล้วคนเช่นนี้จะเอาเวลาที่ไหนไปสนใจการบริหารบ้านเมืองขณะที่ทัพสุยบุกเข้าไปในเมืองผู้คนต่างกังวลแต่เฉินซูเป่ายังเลิงรื่นดื่มกินราวไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อทัพสุยบุกถึงพระราชวังหนังสือราชการด่วนยังกองอยู่บนโต๊ะไม่ถูกเปิดอ่านค.ศ. 604 เฉินซูเป่าในวัย 51 ปีผู้ขยันเสพสุขแต่เกียจคร้านราชกิจจนต้องฝากชื่อไว้เป็นฮ่องเต้องค์สุดท้ายของราชวงศ์เฉินก็ตายอย่างสงบหลังจากที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมาโดยตลอดหยางกว่างสุยหยางตี้มอบชื่อหลังมรณกรรมให้ว่าหยางต่อมาครับในยุคราชวงศ์ถังพระเจ้าแผ่นดินราชวงศ์ถังก็ได้มอบตำแหน่งหลังมรณกรรมให้หยางกว่างว่าหยางเช่นกันเป็นการสื่อว่าทั้งเฉินซูเป่าและสุยหยางตี้ล้วนเป็นฮ่องเต้ที่ถูกจัดอยู่ในประเภทเดียวกันและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเฉินซูเป่าฮ่องเต้เสเพเสพสุขฟุ้งเฟ้อไม่เอาไหนหรือบางทีเฉินซูเป่าคงไม่มีความปรารถนาที่จะเป็นฮ่องเต้จึงไม่มีปณิธานสูงส่งวิสัยทัศน์กว้างไกลใดๆทั้งสิ้นเฉินซูเป่าคงอยากเป็นนักเขียนที่มีชีวิตอิสระกินดื่มไปวันๆมากกว่าในบทกวีที่เฉินซูเป่าเขียนไว้ครับเขามักจะพูดซ้ำๆครั้งแล้วครั้งเล่าว่าต้องการใช้ชีวิตท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรยกซดสุราให้ฉ่ำคอตวัดภูกันแต่งกลร้องเพลงให้ฉ่ำใจผู้นำของชาติมีความทะเยอทะยานอยากเป็นขี้เมามากกว่าเป็นฮ่องเต้ที่ดีประชาชนสมัยนั้นจึงน่าสงสารเป็นอย่างยิ่งที่ไม่อาจเลือกตั้งมีผู้นำที่ตนปรารถนาได้ถ้าการใช้วิธีเลือกตั้งดีจริงระบอบกษัตริย์และจักรพรรดิคงไม่ล่มสลายแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนและจริงๆครับเราทุกคนก็สมควรจะเป็นเช่นนั้นขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังหวังว่าท่านจะเพลิดเพลินกับคลิปนี้กดถูกใจกดแชร์กดติดตามฝากทุกช่องทางของอาณาจักรต้าจีนขอบพระคุณครับ